สวัสดีครับ จัดว่าคุ้มนะครับกระบะสวยเข้าใหม่นะครับ เรียกว่าจัดเซตมาให้เลย ตัวเตี้ยและตัวสูงนะครับ ดูคลิปนี้จบนะฮะลูกค้าเลือกได้เลยนะครับ ว่าจะเอาโจทย์แบบไหนโจทย์ที่ต้องการใช้ในไร่สวน อยากได้ขึ้นลงสะดวกนะครับ ผมบอกเลยนะ ก็เป็นตัวเตี้ยได้นะครับ กระบะทำกินนะครับ หน้าใหม่ ปีใหม่ ปียี่สิบสองแบบนี้นะครับ หรือจะเอาเป็นตัว สี่ ประตูยกสูงครับ ได้เกียร์ออโต้เหมือนกัน แต่เป็นตัวยกสูง Prerunner เกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ ปี ยี่สิบ กับปี ยี่สิบสอง ครับรถห่างกันแค่สองปีนะครับ ได้รถสวยเดิมไปใช้นะครับ รถทุกคันตรงนี้บอกเลยนะ เป็นรถหน่วยงานครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์ครับ ประวัติศูนย์คืออะไรนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะเช็คระยะตลอดนะครับ การดูแลไม่มีขาดนะครับ เรียกว่ารักษาสุขภาพรถอย่างดีนะครับ กระบะสองคันนี้คัดมาให้แล้วเด็ดๆเลยนะครับ ที่บอกเลยนะว่าน่าสนใจนะ บอกเลยว่าคันนี้นะครับหนึ่งเลยเคลิบอยนะครับ ติดมาให้แล้วครบสองตรวจสภาพรถแล้วโครงสร้างเดิมทั้งทั้งหมดเลย โครงสร้างเดิมนะครับและสามนะครับ รถเนี่ยมี warranty หลังการขายให้ทุกคันนะครับย้ำว่ามี warranty หลังการขายให้ทุกคันนะครับ สภาพรถเดิม สภาพรถสวยทุกคันนะครับ แบบนี้ใครที่สนใจนะครับ โทรหาเป้ได้เลยนะครับ อยากได้กระบะสักคันไว้ใช้งานนะครับ อยากผ่อนประมาณ แปดพัน กว่า ผมบอกเลยว่าตัวเตี้ยตอบโจทย์ครับ แต่ถ้าอยากจะเอา เก้าพัน กว่าหมื่นหนึ่งตัว สี่ ประตูยกสูงตอบโจทย์ครับ ผ่อนได้นะครับ รายได้นะครับ ตั้งแต่ หมื่นหก หมื่นเจ็ด หมื่นแปด ขึ้นไปซื้อได้นะครับ อายุงานเกินปีนะครับ หรือนะครับทำเกินผ่านโปรแล้ว ห้า เดือน หก เดือน แล้วก็มีประวัติผ่อนพวกบัตรเครดิตผ่อนมือถืออยู่ อะไรอย่างเงี้ยออกได้หมดเลยนะครับทำได้ทำสวนทุเรียนออกได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นพนักงานบริษัทเจ้าของธุรกิจออกได้หมดครับ วันนี้เป้จัดมาให้แล้วนะครับ ดูคลิปนี้คุณจะได้ทั้งตัวเตี้ยและตัวสูงเอาไปตัดสินใจครับ ว่าชอบแบบไหนนะครับ คลิปนี้บอกเลยว่าจะพาดูภายนอกภายในนะครับออปชั่นนะครับ สภาพรถนะว่าเป็นยังไงนะครับ บอกเลยว่าได้รถสวยไปใช้แน่นอนมาเดี๋ยวเริ่มจากนะครับ ทางขวามือก่อนเลยกระบะตัวเตี้ยนะครับ แต่เป็นหน้าใหม่นะครับ เป็นหน้าหมูป่าหน้า entry หน้าใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่สี่ประตูจะเป็น cab เนาะกระบะ cab ครับ เน้นตัวกระบะยาวนะครับ ใช้นะครับนั่งตอนแถวสองได้นะครับ กระบะ cab เนี่ยคือนั่งได้นั่งได้นะ แต่ถ้าเป็นตัวที่อ่าสี่ประตูเนี่ยจะนั่งได้เหมือนกันแต่ว่าตัวกระบะจะน้อยนะครับ ซึ่งความแตกต่างนะครับต่างกันแค่เรื่องของความสูงตรง cab แล้วก็ตรงสี่ประตูนะครับ ส่วนคันนี้นะครับได้หน้าหมูป่านะครับ ไฟหน้าเดิมๆ multi-reflector แบบนี้ครับ รถสวยรถเดิมครับ สีเดิมด้วยและที่สำคัญไฟหน้าเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวโครมใสกริบแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้า multi-reflector ครับ รถคันนี้มีตำหนินิดนึงนะ ผมบอกเลยนะ เดี๋ยวแก้ให้นะครับ นี่เลย เห็นไหมครับ อันนี้จะเก็บงานให้นะ เนี่ยครับบอกหมดนะรถเป้เป้ถ่ายเนี่ยเร็วๆนะครับเน้นเร็วๆเลยนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับคันนี้สวยคุ้มค่าน่าใช้มากและเป็นเกียร์ออโต้หน้าใหม่ด้วยนะครับ เอาง่ายครับรถเกียร์ออโต้เดี๋ยวนี้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าหันมาใช้เกียร์ออโต้หมดแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับขับสบายนะครับขับสบาย แล้วก็ผู้หญิงผู้ชายขับได้หมดเลยนะครับเหมือนขับรถเก๋งธรรมดานะครับ แต่ลูกเล็กเด็กแดงขับได้หมดนะครับสภาพสวยเดิมนะครับตัวนี้ผมบอกเลยนะมันเป็นตัว Mid นะครับ มันเป็นตัว Mid นะครับ เป็นตัวกลางนะเรียกว่าตัวกลางนะครับราคานะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน และผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ แปดพัน กว่านะครับปียี่สิบเอ็ดนะครับสภาพเดิมๆสีสันสวยเดิมเงางามไฟตัดหมอกติดมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับไฟตัดหมอกติดในกรอบมาให้ครบนะครับสีเดิมบอดี้เดิมสวยเงางามฝากระโปรงเดิมนะครับชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อสภาพเดิมเช่นกันนะครับส่วนตัวกระจกเนี่ยพิเศษเลยนะครับถ้าเป็นตัว เอ็น ที จะได้กระจกแบบพับมือนะครับตรงนี้ต้องพับมือเอาแต่ตัวนี้เป็นแบบปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ ไฟเลี้ยวตัวมีให้พร้อมนะครับปรับไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ยเดิมๆติดฟิล์มกรองแสงมาให้ครบนะครับติดฟิล์มกรองแสงมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับโครงสร้างสวยเดิมครับถ้าดูเนี่ยจากออปชั่นต้องดังถ้า ด้านข้างเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ ต่างแค่ตรงกระจังหน้าแค่นั้นนะครับฟิล์มกรองแสงติดมาให้ครบแล้วสวยเดิมครับไม่แตกไม่ร้าวหลังคามีเสากาดให้พร้อม แล้วก็ตัวนี้นะครับหูจับเป็นโครเมียมครับเปิดได้เลยนะครับเปิดได้นะครับด้านในยังเอี่ยมยังกริบนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมๆครับ เหลี่ยมสันคมชัดเจนแบบนี้นะครับสันคมชัดเจนสภาพเดิมนะครับโครงสร้างเรียกว่าเกรด A นะครับเดิมนะครับนี่เห็นไหม เป็นอาร์คชาร์จคมทุกเม็ดทุกจุดครับเดิมๆนะครับไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้าเป้คัดมาให้แล้วใครสนใจแบบนี้โทรมาได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ครับ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับสภาพสวยเดิมนะครับแคปเปิดได้นะครับ แคปเปิดได้นั่งได้นะครับเรียกว่านั่งด้านหลังได้สามคนหน้าสองคนนะครับ และก็ตัวแคปเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูตรงเรื่องหัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีขายใดทั้งสิ้นนะครับโครงสร้างเดิมแบบนี้ครับประตูซีต่างๆไม่แกะไม่ไขครับรถเดิมป้ายแดงนะ สติกเกอร์ครับตรงนี้เป็นสติกเกอร์บอกในเรื่องของว่าอ่ะ สติกเกอร์เดิมไม่มีพ่นสีไม่มีรอยทำ แสดงว่ารถคือเดิมเลยไม่เคยชนนะ อ่ะเดิมๆครับเบาะขอพับหน่อยนะครับ เบาะเนี่ยเป็นแบบมีปีก bucket seat นะครับนั่งนั่งง่ายสบายด้วยนะครับและตรงนี้ให้เป็นเบาะหนัง ยกดูหน่อยครับตัวถังเดิมบอดี้เดิมครับไม่มีน้ำท่วมจมน้ำแน่นอนแบบนี้นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับลำโพงมีให้ครบประตูเดิมแท้นะครับ เปิดปิดง่ายๆครับคันนี้สภาพเดิมๆส่วนตัวเคลลี่บอยเนี่ยติดตั้งมาเพิ่มนะครับถ้าเดิมแท้โรงงานมาไม่มีให้นะครับ อันนี้ก็ติดตั้งมาให้เพิ่มนะครับอ่าก็ถือว่าสภาพโอเคนะครับโอเคเลย ส่วนแม็ก ถ้าตัวเตี้ยจะได้แม็กขอบสิบหกนะครับ แม็กจะขอบสิบหกถ้าตัวสูงจะได้ขอบสิบเจ็ดอ่าแต่ถ้าเป็นตัวใหม่แล้วจะได้เป็นแม็กขอบสิบแปดแล้วนะครับอันนี้สภาพเดิมไฟทงไฟท้ายเดิมไม่แต่งไม่แล้วครับโครงสร้างสวยเดิมนะครับกล้องถอยกล้องหลังนะครับถ้าตัวเตี้ยอย่างเงี้ยแต่ไม่มีให้นะครับแต่ถามว่าอยากได้เพิ่มได้ไหมได้ครับเลือกเอาอย่างหนึ่งนะไม่ใช่ไม่ใช่ได้ทุกอย่างนะครับจะกล้องหน้าหลังหรือจะเอากันชนท้ายครับบางคันแบบนี้ไม่ได้มีให้นะครับ เป้สามารถแถมให้ได้ สี่ห้าพัน จากการให้ครับครบจบแน่นอนนะครับตัวนี้ช่วงล่างจะอยู่แหนบจะอยู่ใต้เพลานะครับแหนบห้าอยู่ใต้เพลาสภาพเดิมท่อเดิมลูกลูกหมากยางอะไรเดิมๆครับและที่สำคัญโครงสร้างด้านท้ายเดิมนะครับ ไม่มีชนนะครับแม็กไลเนอร์ดูดิครับใหม่กริปเป็นไง หูคงหูคล้องอยู่ครบครับนี่เดิมๆสภาพรถเหมือนใหม่ป้ายแดงอ่ะเอาง่ายๆนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าจ่ายแล้วคุ้มครับแบบนี้ถ้าแบบนี้สภาพนี้โอเคซื้อได้นะครับซื้อได้แล้วสภาพแบบนี้ แต่สภาพยับเยินรถยำบอกเลยว่าอย่าซื้อนะครับ ตะเข็บเดิมครับ อ่ะตะเข็บเดิมนะครับรอยพับเห็นไหมต้องชัดเจนแบบนี้เนี่ยครับ ซี แอล ซี อาร์ นะครับตาปั๊มต่างๆดูได้เนี่ยต้องเดิมนะครับ เราขายมายี่สิบสี่ปียี่สิบห้า ยี่สิบห้าปีแล้วจะเข้าปียี่สิบหกแล้ว รถขายมาเนี่ยเน้นเรียกว่าเน้นใช้ดีบอกต่อนะครับใช้ดีบอกต่อเนาะ ก็เราขายรถเนี่ยเราก็เน้นชื่อเสียงเรา นะครับรักษามาตรฐานไว้นะครับ ซี อาร์ ซี แอล ครับอยู่ครบแบบนี้ลูกโซ่สอนชัดเจนซีลฝาทงหัวท้ายเดิมนะครับ ท้ายนี่ครับซีลต้องเดิมแบบนี้เห็นไหม ซีลเดิมนะครับเนี่ยคือซีลเดิมแบบนี้ถ้าซีลไม่เดิมมันจะใหญ่กว่านี้แล้วมันจะนิ่มแต่นี่คือซีลเดิมแข็งเพราะเป้ตรวจมาแล้วนะครับเป้ก็เป็นช่างนะครับจริงก็ รับตรวจรถอยู่นะครับแต่แบบนี้บอกเลยว่าเดิมนะครับ ตัวเตี้ยเนาะขึ้นลงสะดวกนะครับ ขึ้นลงสะดวกนะครับ ส่วนเฟรมต่างๆนะครับชัดซีนะครับดูได้เลยอยู่ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมชัดเจนทุกจุดเลยเดิมๆนะครับ ยางเนี่ยตัวนี้ยางได้ของดันลอปนะครับยางขนาดสองหนึ่งห้าทับหกห้าครับ แล้วก็ได้ปียางที่ปียี่สิบสี่ด้วยนะครับยางเปลี่ยนมาใหม่แล้วสี่เส้นนะครับ ยางได้ใหม่สี่เส้นถือว่าคุ้มไหมคุ้มนะครับเพราะว่ายางกระบะเนี่ยแพงกว่ารถเก๋งนะ รถเก๋งหกเจ็ดพันแปดพันนะครับกระบะนะหมื่นกว่าบาทนะครับ กระบะหมื่นกว่าบาทเพราะต้องรองรับในเรื่องของน้ำหนักการบรรทุกบรรทุกด้วยนะครับมาใช้งานได้อเนกประสงค์กว่าหลากหลายกว่าเรียกว่าผ่อนแล้วคุ้มจ่ายแล้วคุ้มนะครับจะซื้อสดหรือจะไฟแนนซ์บอกเลยว่าคุ้มต้องกระบะครับตอบโจทย์ พวงมาลัยนะครับเป็น multifunction แบบ full option นะตัวนี้จะเป็นตัว Mid เนาะ ปีเอ็ดนะครับรับสายวางสายได้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆของจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงนี้บอกในเรื่องของพวกเลขมงเลขไมล์เลยนะบอกครบหมดนะครับคันนี้ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันโลครับ สภาพเนี้ยผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ คุ้มนะ แต่ถ้าจะเอาแบบตัว Entry เริ่มต้นปี ยี่สิบสองไปมีให้เหมือนกันราคาเท่ากันเลย แต่จะไม่มีพวกฟังก์ชันพวกนี้ให้นะครับ เป็นพวงมาลัยล้นๆเลย ก็มีให้เหมือนกัน เนี่ยครับ ที่บอกว่าประวัติศูนย์คืออะไรครับ ดูได้เลยนะครับ เปลี่ยนของเหลวต่างๆเนี่ย เปลี่ยนให้ครบแบบเนี้ยนะครับ คุ้มไหม คุ้มนะ นี่ครับ เปลี่ยนเช็คระยะให้พร้อมแล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปลองผิดลองถูกไม่ต้องไปสุ่มเสี่ยงนะครับ มาเลยครับ เราเป็น อ่า เรียกว่าด่านแรกให้ลูกค้าแล้ว เราคัดให้แล้วนะครับ ตะเข็บเป็นอาร์คโครงสร้างครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ เดิมนะครับ โครงสร้างเดิม ประตูต่างๆดูเลยครับ นี่ซอกประตูก็เดิม หัวนหัวน็อตเดิมนะครับ นี่เห็นไหมเดิมๆครับ ใครสนใจ โทรหาเป้ได้เลยคันนี้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทติดง่ายมากนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ ของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่ครับ กุญแจได้เป็นคีย์ไขแบบนี้นะ พร้อมกุญแจเคลลี่บอยนะครับ สภาพเดิมนะครับ จอตรงนี้นะครับ จะได้ในเรื่องของเป็นจอ touch screen ใหญ่ๆแบบนี้เลยเห็นไหมแล้วฝ่ามือเลยนะครับ แล้วก็แอร์เนี่ยจะได้เป็นแอร์อนาล็อกนะครับ ปรับระดับได้นะครับ สภาพเดิมจอ touch screen Apple CarPlay Android CarPlay CarPlay มีให้ครบ Airbag on ปกตินะครับ แล้วก็พวกเอกสารเนี่ยอยู่ครบถูกต้องภาษีพรบต่อให้ครบนะครับ นี่ต่อให้ครบนะ อ่ะ เอาง่ายๆครับคันนี้ใครสนใจโทรมาได้ กล้องเนี่ย เดี๋ยวแถมให้ดีกว่านะครับ ไม่รู้ใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวแถมให้นะครับ ตัวนี้น่าจะเก่าแล้ว เอาง่ายๆครับเดี๋ยวแถมให้ในการให้ถ้าใช้ไม่ได้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ขับง่ายมากนะครับ และมีโหมดขับขี่ให้จะประหยัดน้ำมันหรือจะ eco ก็มีให้ครบครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวพาไปดูนะครับ กระจกได้เป็นปรับไฟฟ้านะ แต่ไม่แต่พับมือนะครับ พับมือนะ อ่ะ คันนี้สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมนะ ออปชั่นก็ให้มาเรียกว่าครบเครื่องนะครับ ครบเครื่องเลย หน้าเครื่องครับ ก็สภาพเดิมเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะครับ สองจุดสี่ ลิตรดีเซลนะครับ ของเหลวนะครับ รู้สึกว่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะสีเนี่ยถ้าจากสีนี่คือเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวก่อนวันปล่อยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่นะครับ เปลี่ยนมาเมื่อไหร่เดี๋ยวดูหน่อยนะครับ แบตเตอรี่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนให้ใหม่นะ รู้สึกว่าจะแบตลูกเก่าแล้วนะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ แผ่นเพจอยู่ครบครับ ปียี่สิบเอ็ดเนาะ นี่ครับ สภาพเดิมๆแผ่นเพจอยู่ครบ นะครับ ซี่ต่างๆ สภาพเดิมแบบนี้ หัวนงหัวน็อตไม่แกะไม่ไขไม่ขยับครับ สวยเดิมนะครับ ซีเดิมฝาเดิมแท้แบบนี้เลยนะครับ คานนงคานหน้าโครงสร้างสภาพเดิมลูกศรตาปั๊มอยู่ครบครับ เดิม เดิม เดิมนะครับ แก้มตรงนี้ก็ดูได้ว่าเดิมไหมนะครับ อ่าดูได้เลย เห็นไหมเดิมนะครับ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู อยู่ครบครับ อ่ะ คันนี้ซื้อได้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ รถเดิมๆ ปียี่สิบเอ็ดนะครับ ปียี่สิบเอ็ดนะ สภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับ ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่านะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันตัวสูงบ้างนะครับ ตัวสูงจะเป็นปี ยี่สิบ นะครับ ปี ยี่สิบ เกียร์ออโต้ อ่ะ ตัวนี้เรียกว่าหน้าหล่อ Rocco แล้วกันนะครับ สภาพเนี่ยคือสเปคเดียวกันกับตัว Rocco เลยนะครับ คิ้วซุ้มล้อกระจังหน้าเหมือนกันหมดนะครับกระจกต่างๆเหมือนกันหมดเครื่องก็ตัวเดียวกันต่างคือไม่มี roll bar ไม่มีคิ้วล้อ ไม่มีเบาะหนังปรับไฟฟ้าไม่มีกล้องหลังแค่นั้นนะครับที่ต่างนะ ถามว่าเพิ่มเท่าไหร่ครับถ้าจ่ายเพิ่มนะประมาณ สองหมื่น สามหมื่น นะครับได้สเปคเดียวกันราคาถูกลงกว่าแสนหนึ่งนะครับบอกเลยว่าคุ้มกว่าเยอะนะครับตัวเครื่องเดียวกัน สองจุดสี่ ลิตรดีเซลนะครับอ่ะมาดูกันคันนี้ปียี่สิบครับเป้มีให้เลือกอยู่ทั้งหมดประมาณหกคันถ้าเป็นสเปคนี้ปีนี้และมาจากที่เดียวกันนะครับรถหน่วยงานคันนี้นะครับเป็นหน่วยงานที่ใช้งานถือว่าไม่หนักเลยนะครับสภาพเดิมไม่แสนต้นๆเท่านั้นปกติเจอแสนเก้าสองแสน นะครับผมมีไหมมีแต่ผมไม่ได้เอามาให้นะครับเพราะว่าราคามันอยู่ประมาณสี่เก้าเก้าถ้าผมขายนะผมมีอยู่นะครับหาให้ได้นะครับว่าจะลองมาขายอยู่สักสองคัน มามาดูกันนะครับสภาพรถนะครับเข้ามาเนี่ยคันนี้ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับเพราะรถมันใหม่อยู่แล้วนะครับรถเขาดูแลดีนะครับไฟหน้าจะได้เป็นแบบ multi-reflector ดวงใหญ่ไฟโตแบบนี้นะครับ นี่ดวงใหญ่ๆแบบนี้นะครับเดิมแท้จาก Hilux นะครับของแท้จากศูนย์เห็นไหมเนี่ยครับ เดิมๆนะครับไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวครบกระจังหน้าเป็นสีดำ piano black นะครับและคันนี้ทะเบียนสวยด้วยสองห้าหกเจ็ดนะครับสองห้าหกเจ็ดทะเบียนพศปีที่แล้วเองนะครับคุ้มมากๆคันนี้ส่วนไฟตัดหมอกนะครับกรอบจะไม่เหมือนกันเห็นไหมกรอบจะเป็นดำๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าตัวใหม่แล้วจะได้เป็นแบบนี้ไฟหน้าต่างกันเห็นไหม หน้าเขาจะมีนูนๆขึ้นมาแบบนี้สารแบบนี้ นี่คือหน้าหน้าเก่านะครับแต่ผมบอกเลยว่าผมชอบจริงๆก็ชอบได้ทั้งคู่แหละแต่ว่าชอบหน้าเก่ามากกว่านะครับหน้านี้ขายดีสุดนะครับนิยมสุดแล้วนะครับ พอจะหมอกครบครบช่วงล่างสภาพเดิมนะครับใต้ท้องเดิมไม่มีรอยกระแทกอะไรเลยนะครับเดิมๆนะครับตรวจสภาพรถให้พร้อมครับใครสนใจนะครับโทรหาไปได้เลยปรึกษาได้นะครับถ้าคันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ได้ปียี่สิบครับผ่อนประมาณ เก้าพัน กว่าถึง หมื่นหนึ่ง เอาง่ายถ้าชัวร์ๆรายได้ สองหมื่น ออกได้คนเดียวจบนะครับรายได้ สองหมื่น ออกได้คนเดียวจบเลยจะทำงานโรงงานพนักงานบริษัทออกได้ครบครับง่ายๆออกคนเดียวครบเลยนะครับวันนี้ถ้าจองเนี่ยก็ สามพัน สี่พัน ก็ได้หรือจะให้ไปเซ็นเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนกระจกต่างๆเนี่ยตรงนี้ของเดิมนะจากโตโยต้าของเดิมศูนย์ครับตามภาพเดิมๆนะครับภาษีนะครับหมดปีหน้าปีหกเก้ากุมภานะครับกระจกมองข้างโครเมียมเหมือนกันไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ตัวนี้จะดีกว่าตัวที่เป็นตัวนี้ก็คือในเรื่องของกระจกเนาะจะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับพับตรงนี้นะครับพับด้วยไฟฟ้านะ แล้วก็ปรับ ทิศทางกระจกเนี่ยด้วยไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ตัวนี้สภาพเดิมๆนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ และมีระบบ กันขโมยให้ด้วยครบเลยนะครับ ของชุดแต่งจะมีอะไรเพิ่มได้บ้างครับกล้องหน้ากล้องหลังกันสาดติดได้นะครับเสริมหล่อ เพิ่มความปลอดภัยให้นะครับ สี่ประตูสวยเดิมครับคันนี้ ได้ยางดันหลอบนะยางเดินออกหนาเป็นนิ้วแบบนี้นะครับดูเลยยางใหม่แน่นอนแบบนี้นะครับเป็นไม่น่าพลาดนะถ้าดูแล้วนะครับมองขาดนะอ่ะยางจริงด้วยนะครับเพราะคันนี้ก็ไม่เคยถ่าย จำไม่ได้นะครับนี่เห็นไหมสัปดาห์ที่สามสิบสามปียี่สิบสี่ครับยางเปลี่ยนใหม่ ตัวยกสูงยางใหญ่แบบนี้จะแพงกว่านะครับ หมื่นแปดหมื่นเก้าถึงสองหมื่นเลยยางนะบอกเลยแพงนะครับจะแพงกว่าตัวเตี้ยแพงกว่ารถเก๋งนะครับ สภาพเดิมๆนะครับเดี๋ยวเปิดดูด้านในหน่อยนะครับด้านในนะครับซอกประตูดูได้เลยหัวนงหัวน็อตต่างๆนี่ครับ ซอกเดิมสภาพเดิมไม่มีแกะไขแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยชนซ้ายหรือชนขวานะครับ ส่วนเบาะนะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะแบบทรงสปอร์ตรถแข่งเนาะมันจะมีมีปีกให้ช่วยอุ้มสรีระเราเวลาเข้าโค้งนะครับนี่อย่างเงี้ยคือเบาะใหม่หนัง หนังจะทำมาบางส่วนนะครับถ้าพวกหนังจะทำในเรื่องพวกเบาะลงเบาะหลังอะไรเงี้ยทำมานะครับแต่ช่วงตัวนี้มันจะเป็นตัวเบาะผ้านะครับ สามารถหุ้มหนังได้ไหมหุ้มหนังก็ประมาณเจ็ดแบบเจ็ดแปดพันนะอ่าสภาพเดิมๆนะครับ ใหม่กริบเลยนะถ้าดูแล้วเนี่ยสภาพใหม่กริบดูดิไม่ยับไม่ย่นเลยใหม่มากกริบๆแบบนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับและก็ได้จอในเรื่องของ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ติดตั้งมาครบ แอร์แบ็กซ้ายขวามีให้ครบครับ ช่องนี้เป็นช่องเก็บ cool box ความเย็นเนาะมีให้ครบเช่นกัน ส่วนเอกสารครับนี่เลยนะครับ พัฒนาลิสซิ่งรถในงานครับรถมือเดียวด้วยนะครับรถมือเดียวนะประวัติศูนย์แท้ครับใครสนใจโทรหาเป้ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับ เสาบีสภาพเดิมสันคมชัดเจนหัวนงหัวน็อตเดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับนี่เห็นไหมเดิมนะครับ สภาพเดิมซีลประตูครับดูเลยนี่เห็นไหมซีลเดิมนะครับ สภาพเดิม เป้บอกกันนะว่าของเป้ทุกคันนะครับมีการตรวจสภาพรถให้พร้อมมีช่างมาตรวจนะครับ มีช่างจากบริษัทนอกมาตรวจให้ด้วยนะครับแล้วก็มีผลตรวจให้ดูนะครับดูได้เลย ด้านในใหม่เอี่ยมกริปนะครับ เบาะผ้าด้านหลังคือใหม่ๆเลยเนี่ยมีโครงมีคราบอยู่ในการให้นะครับ อ่ะคราวนี้ยกตัวถังดูหน่อยนะครับตัวเบาะเนาะจะมีตัวถังเห็นไหมครับสีเดิมไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมแน่นอนแบบนี้นะครับซื้อกับเป้ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะเฮ้ยรถน้ำท่วมรถชนหรือเปล่าไม่มีครับถ้าเจอนะครับเดี๋ยวบริษัทเราจ่ายเงินคืนให้เต็มจำนวนเลยนะครับ ตะเข็บตัวด้านหลังเห็นไหมครับสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ สภาพเดิมนะครับ และก็ในเรื่องของตัวเคลลี่บอยคันนี้ติดตั้งมาให้ครบแล้วนะครับ เคลลี่บอยนะเบิกใหม่ สองหมื่น นะครับวันนี้เป้แถมให้เลยฟรีไม่ได้คิดตังค์นะครับถอดออกได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้มีผลต่อราคานะครับนะไม่มีผลต่อราคานะครับ กันชนท้ายติดตั้งมาให้ครบแล้วเช่นกันนะครับ ถ้ามองไกลๆดูมุม สี่สิบห้า นะครับมันสวยจริงนะครับสวยดูออร่าน่าใช้นะครับ เอาง่ายใคร ใช้ค่ายโตโยต้าเนาะมันเป็นเรียกว่าค่ายหลักแล้วกันแบรนด์หลักอะ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับราคาตกยากแล้วก็ที่สำคัญอะไรก็หาง่ายศูนย์ service ศูนย์ service ทั่วประเทศนะครับ ปัญหาธุรกิจก็ไม่ค่อยมีรถมันเรียกว่ารถมันทนอ่ะมันใช้งานกันบนบนดอยต่างจังหวัดเขาใช้กันเยอะมากนะครับลูกค้าผมเนี่ยมาจากทั่วที่ทั่วแดนเลยนะครับต่างประเทศต่างประเทศมีครบหมดนะครับ ตะเข็บรอยต่อด้านท้ายก็เดิมเช่นกันเห็นไหมครับนี่ท้ายเดิม ซี อาร์ ซี แอล อยู่ครบนะครับนี่ครบครบเลยเห็นไหมครับ สภาพเดิมแบบนี้ครับ ท้ายเดิมนะครับอ่ะคันนี้ราคานะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน คุ้มๆครับเป็นมีให้เลือกอยู่ประมาณสิบกว่าคันนะครับ ท้ายเดิมช่วงลงช่วงล่างลูกหมากเดิมนะครับท่อเดิมนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับชัสซีต่างๆเดิมครับนี่ได้เดิมป้ายแดงเลยเห็นไหมครับกิฟกิฟนะครับ หกศูนย์หกเจ็ดครับตรงเล่มแน่นอนตรงเล่มตรงปีครับไม่ขับไม่กอรับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะครับนี่สันคมชัดเจนแบบนี้นะครับสีเดิมทั้งลำอ่ะสันคมชัดเจนนะครับนี่เดิมๆนะครับ รถไม่ขับสีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะซื้อกับเป้นะครับโทรหาเป้ได้ คันนี้เลขไมล์อยู่น่าจะอยู่แสนกว่าโลนะครับแสนกว่านะครับ กุญแจก็มีสองดอกบ้างหนึ่งดอกบ้างนะครับกุญแจสำรองนะบางคันก็ไม่มี นะครับอ่ะสตาร์ทแล้วนะครับเปิดฝาหน้าเครื่องไว้เดี๋ยวพาไปดูนะครับ หัวนงหัวน็อตต่างๆสภาพเดิมซอกประตูเดิมๆครับ อ่ะคันนี้เรียกว่าเดิมเลยนะครับป้ายประวัติศูนย์อยู่ครบนะครับนี่เห็นไหมไมล์แสนสี่ครั้งต่อไปที่เข้านะครับคันนี้เท่าไหร่ครับดูหน่อย มาหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับได้จอ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับเครื่องเสียงก็หึมแอร์เย็นฉ่ำเลยนะ แอร์เย็นฉ่ำรับสายวางสายได้นะครับแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้โหมด eco ก็มีโหมด power ก็มีและมีเกียร์ขึ้นเขาลงเขาให้ด้วยใช้งานได้บรรทุกบรรทุกก็ได้ตอบโจทย์หมดนะครับ เบรกมือได้ manual เนาะเบาะผ้านะครับสภาพเดิมประตูประตูดูครับนี่เดิมๆหัวนงหัวน็อตไม่แกะไม่ไขไม่ขยับยางลมก็เติมสามสิบห้าหน้าหลังไนโตรเจนนะครับ เป้เติมเป็นลมเย็นให้นะ ลมไนโตรเจนนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้าครับออปชั่นก็ให้มาครบเครื่องนะครับ อยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดกรุงเทพนะครับอยากได้รถสวยที่เพชรยนต์ กระบะโดยตรงนะครับไปดูกระบะโดยตรงนะโทรมาหาไปได้นะครับ มาลอง test ได้ลองขับได้แล้วก็วิ่งเซ็นได้ทั่วไทยทุกจังหวัดนะครับจะปริมณฑลกรุงเทพได้หมดเลยนะครับเป้พร้อมวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับอนุมัติไวในหนึ่งวันได้รถแน่นอน เครื่องเดิมนะครับสภาพเดิมสตาร์ทดูเลยนะครับนี่เดิมๆนะครับ คันนี้คันหน้าโครงสร้างครับสภาพเดิม อาร์ แอล อยู่ครบนะครับนี่ อยู่ครบนะครับคันของคันหน้าสภาพเดิม แบตเตอรี่นะครับ ปีหกเจ็ดเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ไม่เอาเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของพวกนี้ครับนี่แผ่นเพจอยู่ครบครับสภาพเดิมๆแบบนี้สติ๊กเกอร์มอกซีโนถังสภาพเดิมฝาไม่แกะไม่ไขไม่ขยับครับนี่สภาพเดิมสวยแบบนี้นะครับรถเดิมพร้อมใช้ครับใครสนใจโทรมาได้ ศูนย์ เก้า สี่ ครับ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบครบแบบนี้นะครับหัวนงหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อครับและดูนะ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ดับเบิลยู อยู่ครบเหมือนเดิมเช่นกันนะครับนี่เดิมๆจิ๊บๆเลยอ่ะ ไฟหน้าก็เดิมนะครับไม่แต่งไม่แล้วคันนี้ใครสนใจโทรหาไปได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ สี่ประตูยกสูงเป้มีให้นะครับแคปออโต้ตัวเตี้ยหน้าใหม่เป้ก็มีให้ มาหาเป้นะครับ ผมบอกเลยว่าจบครับไม่ต้องไปที่ไหนแล้วนะครับ รถเดิมๆมีรับประกันให้นะครับ และก็มีรับประกันหลังการขายให้ทุกคันนะครับ มีโปรแถมให้คุ้มๆ มีไฟแนนซ์รองรับนะครับ และรถมีให้เลือกถึง สี่ร้อย คันให้ดูเลยนะครับ ว่าเราเยอะแค่ไหนนะครับ มาหาเราครบจบครับ เราไม่ใช่บริษัทเล็กนะ เราเป็นบริษัทระดับต้นนะครับของไทยนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับก็บอกเลยนะ โปรก่อนสงกรานต์นี้นะครับ ก็เรียกว่าน้ำมันเต็มถังกล้องหน้าหลังจัดให้กันสาดมีพร้อมนะครับ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ครับ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ อยากได้รถสวยๆเดิมๆไปใช้นะครับ เรียกว่ารายได้ตั้งแต่ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน ขึ้นไปนะครับ ซื้อได้ หรือประมาณ หมื่นห้าพัน ก็ซื้อได้ แต่ขออายุงานนะครับ เกินปีผ่านโปรแล้วนะครับ แล้วก็มีประวัตินะครับผ่อนบัตรเครดิตใช้บัตรเครดิตอยู่เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ ปรึกษาออกรถนะครับ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ รถสวยพร้อมใช้โทรหาไปได้นะครับ รับประกันเลยว่าคุณได้รถสวยเดิมเกรด A แน่นอนครับ วันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมแอดไลน์มาทักมาได้นะครับ P A E underscore D I M O N D ครับ กระบะสวยพร้อมใช้นะครับ แอดไลน์มาได้โทรมาได้เลยนะครับ พร้อมรับสายยินดีให้ข้อมูลนะครับ และก็ผมบอกเลยนะ เรานะครับเป็นบริษัทอันดับต้นๆเนาะที่ได้ในเรื่องของคุณภาพรถเกรด A จากทั้งไฟแนนซ์ต่างๆนะครับ และก็ยังมีรถเนี่ยให้เลือกอีกเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าขายแค่กระบะนะครับ ด้านหลังเนี่ยใช้หมดเลยนะครับ รถตู้รถเก๋งอีโคคาร์มีหมดเลยนะครับ ก็ใครสนใจยังไงโทรมาได้ วันนี้ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ